เลิกงานแล้วแต่ยังป่วยอยู่ หรือไม่สะดวกไปโรงพยาบาลในเวลาราชการ วันนี้ BURIRAM WORLD มีทางออกมาให้ครับ นี่คืออีกหนึ่งบริการดีๆ จากโรงพยาบาลบุรีรัมย์กับคลินิกพิเศษนอกเวลาราชการ หรือ SMC Special Medical Clinic ที่เปิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนทำงาน นักเรียนนักศึกษา พ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน หรือใครก็ตามที่ไม่สะดวกมาโรงพยาบาลในเวลากลางวันครับ ไม่ต้องลางานไม่ต้องรีบร้อนอีกต่อไป หลังเลิกงานคุณสามารถตรงมาที่นี่ได้เลยครับ คลินิกพิเศษนอกเวลาราชการหรือ SMC ตั้งอยู่ที่ชั้น หนึ่ง อาคารศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าตึกสีม่วงนั่นเองครับ หาไม่ยากแน่นอน โดยจะเปิดให้บริการในช่วงเย็นหลังเวลาราชการตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นไปจนถึง สองทุ่ม มีค่าบริการพิเศษเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สะดวกสบายมากๆสำหรับชาวบุรีรัมย์ทำให้เราสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาทำงานอีกต่อไป ชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ BURIRAM WORLD มหานครอีสานใต้สารกาวออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง